ครับวันนี้อยู่กับสาวสวยนะครับ ชื่อพี่กิฟต์นะครับผมพี่กิฟต์เล่าถึงผลงานพี่กิฟต์หน่อยครับให้หนุ่มๆฟังครับผมเป็นอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Chinese ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เพิ่งออกรายการ Take Me Out มาค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เปิดเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เปิดห้องเสื้อมุทิตาค่ะสำหรับเช่าชุดราตรี
โอเคสำหรับสาวๆที่ดูอยู่นะครับ ห้องเสื้อมุทิตานะครับผมเช่าชุดราตรีน้องชุดสวยมากๆน้องแฟนผมไปเช่าบ่อยนะครับ ทีนี้
รวยกันดีค่ะ
อ่า ทีนี้จะมาให้ความรู้กับทุกๆคนผ่านมุมมองผู้หญิงบ้างนะครับ เพราะว่าผมพูดจนเบื่อแล้วนะครับผมอ่าคำถามแรกนะครับจะถามพี่กิฟต์เลยคือ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของเงินกับหน้าตา
ค่ะ
อ่า เป็นไงบ้างพี่
เงินกับหน้าตาเหรอพี่ว่าสำคัญ ค่อนข้างสำคัญเลยแหละใช่เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชาย
อ่า
หน้าตาดีแต่ไม่มีเงิน ก็ไม่ก็ไม่โอเคนะ
โอเค
ส่วนผู้ชายที่มีเงินแต่หน้าตาไม่ดีก็ไม่โอเค
โอเค ก็คือพูดง่ายคือเงินกับหน้าตาสำคัญ แต่ทีนี้ผมจะให้วิธีนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยหล่อเหมือนตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้
นี่คือหล่อแล้ว
หล่อแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ แต่ว่าผมมีวิธี เดี๋ยวจะถามพี่กิ๊ฟนะครับ ถ้าสมมุติคนที่ไม่หล่อ แล้วก็ยังไม่รวย
อือหือ
อ่า สามารถจีบเราติดได้ยังไง
ถ้าผู้ชายที่ไม่หล่อแล้วก็ไม่รวยเนี่ย จีบติดได้ค่ะถ้าผู้ชายคนนั้น มี vision ที่ดีมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มีบุคลิกที่ดีอันนี้สำคัญเลย
โอเค
ผู้ชายไม่จำเป็นต้องแบบหน้าตาดีมากหรือว่าต้องรวยมากต่อให้คุณต่อให้คุณหน้าตาดีต่อให้คุณรวยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบุคลิกหรือว่าคุณไม่มี vision ที่มันแบบแลดูว่าเออ คุณเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอนาคตผู้หญิงจะอยู่ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือสำคัญมากผู้ชายต้องมีจุดจุด
โอเคคือสำคัญมากๆ เพราะว่าผม ผมคุยกับพี่กิฟต์แล้วถามว่าถ้าสมมติเงินน่ะ ยังไม่มีตอนนี้วิสัยทัศน์สำคัญกว่าเงินไหมเขาก็บอกว่าสำคัญกว่า
สำคัญกว่า
เพราะว่าพี่กิฟต์เคยเดทกับผู้ชายที่มีวิสัยทัศน์
ใช่
ใช่ไหมแล้วเฮ้ยตอนนั้นเขายังไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัว แต่ว่ามีวิสัยทัศน์จน จนแบบทำให้เขาเชื่อได้เนาะแล้วก็บุคลิกก็คือทดแทนเรื่องหน้าตาได้คือคนหล่อแล้วบุคลิกไม่ดีก็เป็นยังไง
ใช่ คนหล่อแล้วบุคลิกไม่ดีมันเหมือนแบบ เหมือนผู้ชายแหว่งอะ <laughs> คือแบบคือแบบเคยเห็นไหมคะถ้าเกิดสมมติอ่ะสมมติเลยเราไปเจอผู้ชายหน้าหล่อหล่อมากแต่เดินมาแล้วแบบเดินเหยาะเหยาะแหย่แหย่ดูแบบ
อ่า
ดูไม่มีความเป็นผู้นำดูไม่ภูมิฐานแบบบุคลิกดูไม่ค่อยโอเคอะคือต่อให้แบบหน้าจะเป็นเกาหลีมาแค่ไหนก็ไม่โอเค
อืมก็คือ
ใช่
ก็คือพัฒนาบุคลิกบุคลิกที่พี่กิ๊ฟบอกคืออย่าเหยาะแยะ แสดงแสดงความมั่นใจ
ใช่
แล้วก็ มีอะไรอีกที่พี่คิดว่าน่าดึงดูดในตัวผู้ชาย
ผู้ชายที่ที่น่าดึงดูดคือผู้ชายที่มีเสน่ห์ผู้ชายที่มีเสน่ห์คือผู้ชายที่ ดูแล้วแบบ เฮ้ย ผู้ชายคนนี้คือใครเราอยากเข้าไปหาดูเขามาดเขาดูนิ่งเขาดูเท่ดูเท่ในที่นี้คือไม่ใช่ขี้เก๊กนะคะดูแบบ ดูบุคลิกดูแบบเป็นผู้นำดูอบอุ่นแล้วก็แบบดูนิ่งๆดูแบบ คืออยากจะเข้าไปหาเขาตอนนี้เลยอะไรประมาณนี้ใช่
อ่า อ่าคือบุคลิกดีมีความเป็นผู้นำดูมีเสน่ห์แล้วก็นิ่งคืออย่าลอกแลกอะอย่าแบบอย่าลอกแลกอะคือแบบ
ใช่ ไม่ควรละ ใช่
นิ่งๆอะนะคืออารมณ์ก็ต้องนิ่งด้วยไม่ใช่แบบบุคลิกนิ่งแล้วก็อารมณ์แบบลอกแลกใช่ไหม
ใช่
อ่า
ตรงนี้มันมันทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องแบบมีคารมที่แบบอื้อหือแพรวพราวงัดมุกมางัดจีบสาวๆไม่จำเป็นเลยคุณแค่ทำให้ดูแบบดูมีสไตล์ดูมี
อืม
character เป็นของตัวเองเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกดีเท่านี้ก็สามารถดึงดูดใจสาวๆได้แล้ว
อืม อืมโอเคตามนั้นนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ confirm ความเชื่อผมตลอดเนาะบุคลิกวิสัยทัศน์สิ่งที่เราสร้างภายในทดแทนสถานการณ์ภายนอกได้เนาะ ต่อไปหัวข้อ friend zone ผู้ชายที่มาจีบพี่กิฟต์อะแล้วที่พี่กิฟต์มองเป็นเพื่อนหรือพี่ชายที่แสนดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เป็นเพราะว่าอะไรครับ
คือ ผู้ชายกลุ่มนั้นเนี่ย คือ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะคนที่แบบเข้ามาจีบแล้วแบบทำเป็นแบบเออมาแนวเพื่อตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่า เขาเป็นคนดีจริงเขาเป็นคนเป็นเป็นผู้ชายที่แบบนิสัยดีเราก็ชอบแต่เราก็อยากแบบเรารู้สึกว่าเขา ก็เหมือนเขาไม่ได้แสดงจุดยืนว่าแบบคุณมาหาเราเนี่ยคุณมาจีบหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบอยากจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูไม่ออกจริงๆนะใช
อ่ะ โอเค
่
ที่ผมย้ำตลอดคือแสดงจุดยืนอย่าเข้าแบบเพื่อนคือผู้หญิงเขาก็สับสนที่ว่าแบบเฮ้ย มันเหมือนจะชอบกูแต่ว่ามันก็ไม่ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนกูก็งง ใช่ป่ะคือแสดงจุดยืนที่ชัดเจนจุดจุดยืนที่ชัดเจนคือแสดงว่ากูมาจีบ
อือหือ มันต้องมีหรือแบบมีสัญญาณบ่งบอกมีสัญญาณอะไรบางอย่างบ้างไม่ใช่ว่าแบบ
อ่า
คือแบบโอเคไป วันนี้ไปกินข้าวด้วยไปดูหนังด้วยอยากไปไหนไปจะไปไหนที่ไหนก็ไปไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดทำบ่อยๆก็กลายเป็นว่า เออก็เหมือนเพื่อนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็ต้องมีแบบมีจุดจุดหยอดอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
อืม อ่า จุดยอดหมายถึงแบบแรงดึงดูด
ใช่ อ่าใช
แรงดึงดูดเส่น่ห์ที่แบบที่ผมพูดยังคือแรงดึงดูดอะ
อืม
คือหยอดว่าแบบเราไม่ได้มาแบบเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่มุกเสี่ยวใช่ไหม
ค่ะคือมีมีบ้างแต่แบบอย่ามีตลอดจนแบบเฮ้ยมันก็เสี่ยวไปป่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ
เออคือผมคุยกับพี่กิฟต์พี่กิฟต์บอกว่าสิ่งที่น่ารำคาญคือบางครั้งคนที่มาจีบ friend zone หยอดไม่เป็นแล้วก็เล่นแต่มุกเสี่ยว
เอออันนั้นแบบแป๊กเลยนะแบบ
ใช่ไหมพี่
จบเลยอะ
แป๊กมึงแป๊กอย่าเล่นมุกเสี่ยวเล่นมุกเสี่ยว
ต่อให้บอกว่ามีบุคลิกนิ่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเสี่ยวมาตลอดเวลานี่ก็แบบจบเลยนะ
เออจบ
เพ้งเลย
คืออย่าเสี่ยวดูบุคลิกดีเนาะแล้วก็เหตุผลที่ติด friend zone เป็นว่าเราแสดงจุดยืนไม่ชัดเจนหรือว่าไม่ได้สร้างแรงดึงดูดหรือไม่ได้หยอด
อืม
เนาะ
ใช่
ทีนี้ อีกเรื่องที่ผมคุยกับพี่กิฟต์คือ เวลาผู้ชายพาผู้หญิงไปเดทอะแล้วก็พูดว่าอะไรก็ได้
อืม
เป็นไงเหมือนเฮ้ยเธออยากดูหนังอะไรอะไรก็ได้อยากกินข้าวอะไรอะไรก็ได้อยากไปไหนไปไหนก็ได้รู้สึกไง
น่าเบื่อ
น่าเบื่อไง
น่าเบื่อน่าเบื่อรู้สึกว่าแบบน่าไม่รู้สิคือ คือเราอยากได้ผู้ชายที่แบบ อย่างที่บอกค่ะเป็นผู้นำเราหน่อย guideline เราหน่อยโอเคเราเราเรารู้แหละว่าคุณอยาก please ผู้หญิงคุณอยากตามใจผู้หญิงแต่การที่ผู้ชายบอกหรือแบบคอย guideline ให้ผู้หญิงเนี่ย
อืม
อันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยนะ
อืม
เออที่แบบแสดงว่าเฮ้ยแบบแม่งแมนว่ะแม่งแบบเป็นผู้นำเราดีอะไรอย่างเงี้ยแบบสามารถแบบ
อืม
พาเราแบบชี้แนะเราได้อะไรเราได้บางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้
อืมก็คืออย่าหยอกแหยะแสดงความเป็นผู้นำแล้วก็ไกด์เขาหน่อยบางครั้งอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้เราคิดว่าตามใจดีแต่ผู้หญิงเขาเบื่อใช่ไหม
เบื่อเป็นแบบน่าเบื่อดูเป็นผู้ชายที่แบบ น่าเบื่ออะไรแบบ
อืม
ยูก็คิดอะไรหลายอย่างเลยแล้วต้องมานั่งคิดเรื่องเล็กน้อยๆด้วยเหรอช่วยหน่อยเหอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เออคือช่วยไกด์เขาหน่อย ในที่สำคัญผมชอบที่พี่กิ๊ฟบอกว่าการที่เราแสดงจุดยืนตอนนี้แสดงถึงที่เราจะเป็นในอนาคตเหมือนกัน
อืมใช่
ซึ่งถ้าสมมติมึงหย่อแหย่ตอนนี้ถ้าสมมติเดทกันหรือมีครอบครัวกันก็อาจจะหย่อแหย่ในอนาคตเหมือนกันนี่คือสิ่งที่กลัวใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้เนี่ย ผู้หญิงเราก็เยอะผู้ชายกลายเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ไปก็เยอะ
เออ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ย เหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือว่าคำพูดบทสนทนาบางบทสนทนาที่เราคุยกันเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงคิดและเลือกด้วยว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันแบบ
อืม
ยอดพ่อของลูกอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าก็คือมีเสน่ห์มีความมั่น่ใจมีจุดยืนเป็นการไกด์
ใช ค่ะ
เนาะที่สำคัญคือแสดงจุดยืนว่าเรามาจีบ
อืมอันนี้
เนาะ
ชัดเจนต้องชัดเจนด้วย
ต้องชัดเจนคือแบบแมนๆไปเลยอ่ะไม่ใช่บอกชอบนะเว้ยแบบเฮ้ยชอบกันมาคบกันได้ไหมตอนทั้งที่ยังไม่คบกันแต่คือแสดงว่าเรามาจีบ
อืม เรามาจีบเราเราเนี่ยผมแบบ ผม เห็นคุณมานานและนู่นนี่นั่นจะบทจะจะอารัมภบทพูดอะไรก็แล้วแต่แต่นั่นคือคุณต้องแบบบอกว่าฉันมาจีบคุณนะอะไร
อ่า อ่าก็คือแสดงให้ออกว่ามาจีบผู้หญิงจะได้รู้ว่าจะได้ จะได้ใส่ในหัวว่าไอ้นี่มันมันดูเราแบบแมน
ใช่
อ่า
อย่างที่บอกสมัยนี้คืออะไรอะไรก็เข้าถึงกันง่ายอ่ะ
อืม
ควรจะไลน์ถึงกันก็ได้ Facebook inbox คอมเมนต์อะไรก็ได้ดังนั้นเนี่ยผู้ชายทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกับผู้หญิงได้แต่ใครที่แบบว่ามาแล้วแสดงจุดยืนว่า ฉันจะมาจีบผู้หญิงก็จะแบบเอ๊ะก็จะคัดแล้วสิบคนนี้มาจีบกูอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่า คือมาเขาคัดแล้วก็ดูว่าเรามีคุณค่าพอหรือเปล่า
ใช่
อืมโอเคทีนี้ที่ผมถามพี่กิฟต์อย่างหนึ่งคือผมมีมุมมองในหัวตลอดอะว่าถ้าเราจะเข้าหาผู้หญิง เราต้องมีความท้าทายนิดนึงเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ย เรารู้เกมเราเป็นเราเป็นคนที่มีคุณค่าพี่กิฟต์มีความเห็นว่าไงครับ
เห็นด้วย
ทำไมถึงไง
เห็นด้วยเพราะว่า คืออย่างที่บอกอะถ้า ผู้ชายมันต้อง อันนี้มันก็เหมือนกันนะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ คือมันต้องแลดูแบบเหมือนจะเข้ายากนิดนึงแลดูท้าทายดูแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมแบบคิดอะไรอยู่ทำไมแบบวันนั้นมาจีบแล้ววันนี้หายไปเฮ้ยอะไรยังไงมันต้องแบบ
เออ
มันคือเสน่ห์ด้วยไงไม่ใช่ว่าแบบ เปิดหน้าหนึ่งก็รู้แล้วว่าหน้าสิบเป็นยังไงอะไรประมาณ
แต่ไม่ใช่ทำด้วยความไม่มั่นใจว่าอะไรอย่างนี้ต้องทำแบบกูของกูดีอ่ะใช่ป่ะ
ถูกใช่คือไม่ต้องกลัวว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันจะมีคำภาษาอังกฤษที่บอกว่าอะไรนะ never try never know อันนั้นสำคัญและใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตทั้งเรื่องจีบผู้หญิงแล้วก็เรื่องการทำงาน
อืม โอเค
ใช่
เยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็การท้าทายจะเป็นบทหนึ่งในคอร์สออนไลน์ของผมครับเจ็ดวิธีสร้างแรงดึงดูดใครสามารถดูสมัครเพิ่มเติมได้เนาะจะปิดรับสมัครอาทิตย์นี้แล้วนะครับทีนี้พี่กิ๊ฟมีความเห็นอะไรจะฝากผู้ชายเพื่อผลักดันชีวิตรักเรามีความแนะนำอะไรให้อีกไหม
ก็ผลักดันชีวิตรักคือจริงๆเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยขอคือผู้ชายควรที่จะอย่างที่บอกค่ะ ชอบใครหรือว่าอยากที่จะเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนไหนหรือว่าแอบชอบใครอย่างเงี้ยคุณตรงเข้าไปหาเลยจะทำอะไรมันต้องมีเป้าหมายแล้วก็พุ่งชนไปเลยต่อให้ปลายทางผู้หญิงจะชอบไม่ชอบแต่นั่นคือคุณได้ take action แล้ว
คือแสดงจุดยืน
นั่นคือสิ่งสำคัญใช่
เนาะแต่ไม่ใช่ตื้อใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ใช่ตื้อคือจริงๆอ่ะตื้อนิดนึงก็ได้นะเพราะเพราะเพราะการตื้อเนี่ยมันก็เป็นการแบบแสดงความพยายามความเอาใจใส่ว่าแบบเฮ้ยแบบรู้เรื่องอะชอบจริงแต่ถ้าเกิดว่าตื้อบ่อยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน่ารำคาญ
ตื้อยังไงพี่ถึงเรียกว่าน่ารำคาญในความคิดเห็น
คือ ตลอดเวลาเลยทุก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 อย่างของชีวิตคือถ้าผู้หญิงปฏิเสธสิบแล้วมึงก็มาตื้อสิบอ่ะอันนั้นก็เยอะไปแล้ว
อ่าคือถ้าเราปฏิเสธก็คืออย่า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 รั้นอย่าตื้อแล้วมันทำให้ผู้ชายดูมีคุณค่าน้อยลงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ดูแบบดูเหมือนแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยดูเหมือนผู้หญิงก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยหันไปมองผู้ชายคนนี้แล้วเผลอๆตัดช้อยไปด้วย ใช่
โอเคนี่คือทางเลือกนะครับแล้วก็ความรู้ให้ทุกคนได้รับประโยชน์นะครับผมอย่าลืมไปดูร้านพี่กิฟต์หรือถ้าสมมติลืมบอกพี่กิฟต์เป็นที่ปรึกษาทางการเงินด้วยถ้าสมมติใครสนใจก็สามารถ inbox เข้าไปในเพจได้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ